กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับร้านนพรัตน์พารวยนะครับวันนี้ทางร้านก็จะนำวัตถุมงคลมาให้ทุกท่านได้รับชมและบางส่วนก็จะจำหน่ายด้วยนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นภาพพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางลำโพพิมพ์ปลาหมอนะครับพร้อมตลับทองหนึ่งลูกนะครับน้ำหนักโดยประมาณหนึ่งบาทนะครับปัจจุบันนะครับพระของท่านนะครับกระแสดีมากเลยนะครับราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆองค์นี้นะครับผมจะเปิดไว้ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นสี่หลวงพ่อเต๋นะครับหรือเหรียญรุ่นคุ้มภัยหลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสองนะครับองค์นี้ก็จะเป็นผิวโซนนิยมนะครับผิวออกไฟๆนะครับองค์นี้ก็จะติดรางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะครับประกวดมาด้วยด้านหน้าเห็นไหมครับก็จะมีรูปองค์หลวงพ่อนะครับดูสง่ามากนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีจานอักขระเลขยันต์หลวงพ่อเต๋นะครับเหรียญนี้ต้องบอกเลยว่าพุทธคุณดีมากสมชื่อเลยครับกันภัยมีประสบการณ์เยอะมากเลยครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคาน่าจะแพงในอนาคตองค์นี้ผมก็จะเปิดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากครับยังเก็บได้ราคายังไปได้เรื่อยๆครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญพับยศหลวงพ่อเต๋นะครับอันนี้ก็จะมีทั้งเนื้ออัปปาก้าและเนื้อทองแดงลงดำนะครับเหรียญนี้เนี่ยสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเป็นเหรียญเลื่อนยศเลื่อนบรรณศักดิ์ของหลวงพ่อเต๋นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญเนี่ยที่พุทธคุณดีมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องเสริมดวงเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเมตตามหานิยมผู้ที่เอาไปบูชาเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์แล้วนะครับทั้งเรื่องค้าขายต่างๆนะครับหลายด้านเลยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคาตอนนี้ยังไม่แพงนะครับแต่อีกหน่อยเนี่ยแพงแน่นอนถุงนี้นะครับก็มีทั้งหมดสิบเหรียญนะครับผมเปิดไว้ถุงละ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะทักบอกได้นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนิดๆนะครับพร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบปัจจุบันนะครับกะลาแกะหลวงพ่อเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมแล้วนะครับเพราะผู้ที่ไปบูชาเนี่ยทั้งช่วยทั้งเริ่มเสริมดวงนะครับกันชงกันคุณไสยต่างๆนะครับกะลาอันนี้ผมก็จะเปิดไว้ แปดพัน บาทนะครับพร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบเผื่อท่านใดสนใจนะสอบถามได้นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อเต๋นะครับคู่นี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับเป็นองค์ดาราในหนังสือนะครับเล่มเก่าองค์นี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นสองโซนเนื้อที่ค่อนข้างสวยมากครับจมูกโด่งผิวคมชัดมากเลยส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีอักขระเลขยันต์นะครับแล้วก็จะเขียนด้านล่างว่าเงินทองสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับพระทุ่งเศรษฐีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่น่าเก็บครับสร้างมาจากพวกว่านร้อยแปดนะครับผงพุทธคุณต่างๆที่หลวงพ่อเต๋เนี่ยท่านได้รวบรวมนะครับและปลุกเสกเป็นพระพิมพ์อีกหนึ่งรุ่นที่ครับที่รู้สึกว่าเอาไว้ช่วยเรื่องค้าขายเมตตามหานิยมเนี่ยพุทธคุณเนี่ยรอบด้านเลยนะครับน่าเก็บมากๆผมก็จะเปิดไว้ประมาณองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นองค์ดาราในหนังสือนะถ้าไม่ใช่องค์ดารานะครับก็จะเลขก็อยู่ประมาณ สามพัน บวกลบนะครับปัจจุบันชิ้นต่อมาครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แย้มรุ่นแรกนะครับปีพศสอง พันห้าร้อยสิบหก เหรียญนี้พิเศษนะครับหลวงพ่อเต๋ปลุกเสกด้วยนะครับหลวงปู่แย้มจานอักขระเลขยันโดยรอบนะครับใบหน้าหลวงปู่แย้มนะครับก็จะมีความคมชัดนะครับวิธีการดูรุ่นนี้นะครับตรงบริเวณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจะมีเส้นผ่าออกไปนะครับหนึ่งเส้นบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีเส้นตรงปอปลานะครับผ่าลงมานะครับโค้ดนะครับตัวหยอตอกด้านล่างจะมีคล้ายๆสายฝนนะครับดินเหรียญทองแดงนะครับจะดูง่ายเป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับแถมหลวงพ่อเต๋ก็ปลุกเสกด้วยชิ้นต่อมาครับก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับพร้อมเลี่ยมทองไซส์เบอร์หกสิบนะครับแหวนหลวงปู่ดู่เนี่ยพุทธคุณดีมากนะครับทั้งเรื่องแคล้วคลาดเมตตามหานิยมด้วยนะครับเป็นแหวนที่อนาคตเนี่ยราคาขยับขึ้นแน่นอนแหวนเอานี้นะครับผมก็เปิดไว้ประมาณหลักหลายๆหมื่นหรือท่านใดมีแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับหลักหลายๆหมื่นเหมือนกันนะครับชิ้นต่อมาครับก็เป็นเหรียญจำปีหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับสร้างปีพศสองห้าสี่ห้านะครับเหรียญนี้นะครับได้ผิวเดิมธรรมชาติบริเวณด้านล่างตอกโค้ดเหลงยาวนะครับบริเวณด้านหลังนะครับผิวเดิมคมชัดนะครับสภาพเดิมองค์นี้ผมเปิดไว้ สองหมื่นสี่พัน บาทครับพร้อมเลี่ยมทองชิ้นต่อมาครับก็เป็นพระกิ่งหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นพระยอดนิยมของสายหลวงพ่อสนิทเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยราคายังไม่แพงมากนะครับพุทธคุณท่านก็ดีมากครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็เหนือดวงอีกต่างหากองค์นี้นะครับก็พร้อมเลี่ยมทองนะครับเปิดไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับชิ้นต่อมาครับก็เป็นเหรียญพับจีนหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับปีพศสองห้าสี่ห้านะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากชิ้นนี้นะครับผมก็จะคัดสวยจากแปดสิบเหรียญมานะครับพร้อมเลี่ยมทองเหรียญนี้นะครับก็จะจานอักขระเลขยันหลวงพ่ออิฐนะครับโดยรอบเลยหน้าและหลังนะครับพร้อมเจิมด้วยนะครับเหรียญนี้ผมเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมคัดสวยเลยครับเน้นว่าคัดสวยเลยชิ้นต่อมาครับก็เป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรุ่นสองชุดนี้จะมีทั้งหมดแปดองค์นะครับผมเปิดไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับปัจจุบันนะครับพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำเริ่มได้รับความนิยมนะครับทั้งพุทธศิลป์ท่านสวยงามและพุทธคุณเนี่ยโดดเด่นทั้งเรื่องโชคลาภนะครับเมตตามหานิยมดีมากๆเลยนะครับเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคายังไม่แพงนะครับและน่าสะสมมากเลยชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่นสี่นะครับออกวัดแหลมมะเกลือนะครับหลวงพ่อเต๋ปลุกเสกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับเนื้อดินเจ็ดป่าช้าผสมผงพุทธคุณนะครับบริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีจานอักขระนะครับลงมาที่มือนะครับท้องก็จะมีเขียนชื่อด้วยนะครับเพชรนพรัตน์นะครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีความเก่าเดิมธรรมชาติของผิวอยู่นะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยเจ้าของก็ได้เช็ดทำความสะอาดมาเล็กน้อยนะครับส่วนด้านข้างนะครับกับด้านหลังเนี่ยยังมีความแห้งเก่าเดิมธรรมชาตินะครับผ้าทำสีผมก็ไม่ได้ดึงออกนะครับเพราะว่ามีความแห้งเก่าเดิมติดกับผิวไปเลยลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีเขียนวัดแหลมมะเกลือนะครับปีพศระบุไว้ชัดเจนปัจจุบันกุมารหลวงพ่อเต๋เนี่ยค่อนข้าง เก๊เหมือนนะครับเราก็เล่นผิวเดิมแบบเนี้ยเป็นหลักครับอย่างเนี้ยจะมีความทำความสะอาดมานะครับแล้วก็ยังมีตามซอกตามมุมต่างๆก็จะมีความแห้งเก่าอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็อยู่ประมาณแสนกลางๆบวกลบนะครับเผื่อท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับดอกนี้จะพิเศษมากนะครับจะเป็นองค์ดาราในหนังสือของคุณป่าพยัคฆ์กำพันธ์นะครับเฉพาะหนังสือนะครับก็เล่นซื้อขายกันอยู่ประมาณหลัก สามหมื่น บวกลบแล้วนะครับดอกขนาดยาวโดยประมาณนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับดอกนี้จะเป็นยุคต้นนะครับลักเนี่ยจะมีความแห้งเก่าเดิมธรรมชาติพุทธคุณนะครับของตะกรุดหลวงพ่อเต๋เนี่ยโดดเด่นทั้งเรื่องเมตตามหาอำนาจและแคล้วคลาดนะครับมหาอุดปัจจุบันนะครับตะกรุดหลวงพ่อเต๋เนี่ยได้รับความนิยมมากและเล่นง่ายดูง่ายนะครับเป็นมาตรฐานชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะส่งวัตถุมงคลเครื่องรางกุมารทองหลวงพ่อเต๋กุมารทองหลวงปู่แย้มหรือเครื่องรางต่างๆนะครับวัตถุมงคลต่างๆยอดนิยมนะครับมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับศูนย์ หก สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ผมจะอยู่ร้านนะครับที่ห้างพันทิพย์ชั้นสามงามวงวาชั้นสามตรงข้ามกับตู้ไปรษณีย์นะครับแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆไว้ทุกท่านได้ศึกษาและรับชมมีทั้งโชว์และซื้อขายนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นพรัตน์พารวย ดอท คอม นะครับทุกท่านก็ลองไปรับชมดูนะครับมีวัตถุมงคลต่างๆให้ทุกท่านได้เลือกหานะครับจัดสรรต่างๆกราบขอบคุณมากๆนะครับ